หลายคนชอบถามว่า ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วได้อะไร มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรมา แต่ถ้าถามพวกเราว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วให้อะไร ของที่มัดท้ายรถพวกเรานั่นแหละ คือคำตอบ เหมือนเป็นธรรมเนียมของพวกเราไปแล้ว ถ้าได้เข้าป่ากันเมื่อไหร่ ก็อยากจะแบ่งปันสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในนั้น สิ่งของบางอย่างที่หลายคนอาจมองว่าก็ไม่ได้สำคัญอะไร แต่สำหรับบางคน บางหมู่บ้านที่ห่างไกล บางเส้นทางที่แสนยากลำบาก ข้าวของเหล่านั้น ก็เป็นสิ่งที่มีค่าเหลือเกินสำหรับพวกเขา กับในบางเส้นทาง รถยนต์ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ต้องเดินเท้าหรือใช้มอเตอร์ไซค์เท่านั้น ซึ่งรถที่ใช้ก็ต้องถูกออกแบบมาให้พร้อมลุยไปได้กับทุกสภาพเส้นทาง ข้ามไปได้ในทุกอุปสรรค สำหรับพวกเรา การขี่รถ Enduro มันเหมือนได้ปลดปล่อยพลังงานบางอย่าง สนุกที่จะได้ผจญภัยในเส้นทางใหม่ๆกับเพื่อน คำถามที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วได้อะไร คำตอบอยู่ในทุกเส้นทาง อยู่ที่ว่าคุณกล้าที่จะออกไปหาคำตอบเหล่านั้นหรือยัง กล้าที่จะให้ไปกับ Yamaha WR หนึ่งห้าห้า อาร์